อ้าว ใครมา เฮ้ย มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวต้มตอนเย็น กินข้าวต้มกัน มืดไปหน่อย ไม่มีใครเปิดไฟให้ ข้าวต้มน้ำแห้ง อร่อย กินข้าวต้มกุ้ง เอ้ย ข้าวต้มหมู ใครมา พี่สมเกียรติ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ ข้าวต้มหมู กินข้าวต้มหมูทุกวันอะ มืดไปหน่อย ข้าวมันแห้ง น้ำมันแห้ง เขาซื้อมาฝาก โอ๊ย อุ้ย พี่เสือ ยังเลยพี่เสือ มากินข้าวต้ม ลูกชายยังไม่มาถึงบ้านเลยวันนี้ ใจเลยไปบางใหญ่ ไปซื้อไอ้อะไร ข้าวซอยอะ เขาอยากกินข้าวซอย ดีขึ้นนิดนึง นิดนึง นิดนึง โอ้ย นี่ น้ำมันแห้งอะ อยากได้น้ำ ต้มหมู ลืมบอกให้เอาข้าวต้มปลา ไปซื้อมาฝากไอ้พี่ข้างบ้าน เอาไปข้างนอกมา <laughs> ก็เอามาเตรียมให้เรียบร้อยแล้วนะ ใส่ไอ้นี่ ดูนะ มา นี่ มาเด้อ มาเด้อทุกคน ข้าวต้มหมู จ้า จ้าพี่ ขอบคุณมาก ไปเลย ไปเลย น้ำ ไม่ได้กินยา โอ้ โอ้ อร่อย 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 ข้าวต้มหมูอร่อย อร่อย ขลำของกินอยู่ กินได้แต่ข้าวต้มหมู มีใครเปิดไฟให้ เดี๋ยวอันนี้เปิดดูดิ โอ้ย เว้ย เดี๋ยวอันนี้เปิดดูดิ สว่างไหม นี่ไง เออ นี่ วางแล้ว แวบแวบ <laughs> นี่ แวบแวบแวบ มีคนเปิดไฟให้ มืด โอ้ย หมูอยู่ไหนอะ นี่ 20 นาที เนี่ย ต้มหมูบะดาย มีไฟ อ่ะ แล้วกดตัวเองยังไง อ่ะ กดแล้ว โอ้ย มาขายอะไรวะ แคบหมู
ทอดใหม่ทอดเอง ทอดใหม่ทอดเอง ทอดวันขายวันสดๆ
สวัสดีทุกคนนะคะ ขอบคุณ 5 ล้านเลิฟนะคะ
ชิมก่อนซื้อ เรามีของให้ชิมก่อนครับ เราท้าได้ ชิมก่อน
ไม่มียุง
เราท้าได้ เรามีรถเข้าหาด้านในฮะพี่น้อง
เข้ามาในซอย
รถเข้าในมาหา
แคบหมู
บริการท่านในซอยนี้แล้ว รถบริการในซอยแล้ว เรียกรถไว้เลย แคบหมูเชียงใหม่เจ้าเดิมมาแล้ว ของอร่อยราคาถูก ของอร่อยราคาถูก ประหยัดตังค์เรา แคบหมูมีให้เลือก นานก็ 20 แคบหมูเรามีก็ 20 เลยครับ
วับ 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 ไฟเทคเลยนะ เด้อ กินข้าวด้วยกัน ข้าวต้มหมู นี่ ข้าวต้มหมู ข้าวต้มหมู พี่ข้างบ้านก็ซื้อมาฝาก เทใส่จานให้ ใช้ถ้วยด้วย แต่ว่าลืมให้แกเปิดไฟให้ ชายยังมาไม่ถึงบ้านเลย ข้างนอกสว่างนะเห็นไหม นอกสว่างเลย เล่นไม่ได้ ไฟ ตรงนี้มันมืดนะ นี่
เราสั่งของมาทอดแล้วก็มาขายเองเราขายได้ราคาเชียงใหม่ บ้านเรา เรียกไว้เรียกไว้รถย้อนหลังออก เรียกไว้รถย้อนหลังออก เรียกรถเราไว้รถย้อนหลังเราเรียกเลย กับข้าวเชียงใหม่ ราคาเดียวทุกอย่าง ขอบคุณนะครับ แค่หมูนี่ก็เป็น20ชามน้อยเป็น20อิ่มได้ ราคาเยอะ
อิ่มแล้ว
ใหญ่ครับ60
แกะยาก่อน
5 6 คน 7 คนถุงใหญ่เลย 3 คน 4 คนใหญ่ มันชื่นใจนะ กินกันชื่นใจ
โอ้ยร้อน พัดลมก็ อยู่ไกล ไฟก็อยู่ไกล 20 นาที โอ้ย หยักหยุกหยักหยุกหยัก กินไม่หมดหรอก เยอะ มองไม่เห็นหมูอ่ะ มีแต่ข้าว นี่ อืม อืม ข้าวต้มคนป่วย ก็สีก็จะประมาณนี้นะ ไม่เติมอะไร แค่น้ำซุปข้าวแล้วก็หมูสับ นี่ก็ตั้งโอ พี่วานสวัสดีค่ะ พรุ่งนี้ไม่ได้เลาะหาใครนะคะ เพราะว่าป่วย ไม่สบาย นี่มาขึ้นไลฟ์เปิดการมองเห็นหน่อยสัก 20 นาทีแล้วอีก 7 นาที กินข้าวต้มมา ขอบคุณค่ะพี่วานขอบคุณมาก ขอบคุณหลายๆจ้า ใน6 นาทีขึ้นสัก20 นาที เปิดการมองเห็นเดี๋ยวมันจะเงียบ เดี๋ยวบ้านมันจะเงียบไป จ้าขอบคุณค่ะไม่ได้ เลาะไปในบ้านไปก็ไปจอดทิ้งไว้ เห็นเจมันขึ้นอยู่แต่ว่าไม่ได้ไป ไม่ไหว อยู่คนเดียวเลย ลูกก็ยังมาไม่ถึงบ้าน มืด ท่านชูชอบคนขยัน เออ นั่นน่ะ คลิปก็ลงบ้างไม่ลงบ้าง อ๋อขอบคุณค่ะ ไปดูช็อตให้อยู่ แต่ไม่ได้เข้าไปในไลฟ์สด โอ้ย พี่ เดือนละคลิปสองคลิปเก่งไหมโอ้ ดีกว่าไม่ลงเลยนะ ดีแล้วเดือนละคลิปสองคลิปดีกว่าไม่ลงเลย ท่าน ค่ะขอบคุณค่ะตอนนี้มันก็แผลมันก็ตึงๆแผลมันตึงๆอยู่ มือบวม เหยียดมือยังไม่ได้เต็มที่นะ มือข้างขวามันอยู่ได้แค่นี้ พี่สบายสวัสดีค่ะ เราอย่ายอมแพ้ท่านอยู่ ท่านอยู่ <laughs> มีทุกบ้านนะจ๊ะ มืดนะมืดนะนี่ ใครเปิดไฟให้ ลูกชายยังมาไม่ถึงบ้าน วันนี้มาช้าเนี่ยปกติจะมาถึงบ้านละ ใช่ โมเขาให้เอาออกไอ้ แผลมันจะได้แห้ง ถ้าเราพันแล้วมันทาครีมเราใส่หน้าเวลาเราไปล้างแผลมันเราออกแล้วมันเจ็บ เราออกแล้วมันเจ็บแล้วมันไม่แห้งแล้วมันกินเนื้อเราไปเรื่อยเลือดมันก็ไหลเป็นหนองเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยถอดมาเนี่ยวันที่2ก็แห้ง ไข่ขาวกินไข่ขาวใช่ไหม ก็กินอยู่ไข่ตอนแรกพ่อให้ไม่กิน เขาให้กินไข่ ปกติอะที่บ้านเขาไม่ให้กินไข่กินไก่ ให้กินแต่หมู หมูย่างอะไรข้าวต้มหมูอย่างเดียว โอ้ยมันยังอาบไม่ได้หรอกพี่สวัย มันยังเดินไม่ได้เลยนะมันเดินระเหยไม่ได้เลยนะลุกไปไหนยังไม่ได้เลย ปวดท้องปวด อื้อปวดเยี่ยวก็ต้องรอ ลูกชายมานะเลิกเรียนมา อยู่คนเดียว ไม่กินหรอกของทะลงทะเล ฮะ เรียกใครวะ อ๋อ นี่ แป๊ะ อยู่นี่ โอเคนะทุกคน เดี๋ยวบัวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะ พี่เขามาเยี่ยม
ไฟไม่เปิดวะ
เปิดไม่ได้ ขอบคุณนะทุกคน ขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ
ทำไมไฟเปิดไม่